เจ เค จันทร์อังคารพวกกู JK จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู JK จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ
ว่ายังไงมึงอ่ะมึงเขาบอกว่ามึงคือจอร์จซาร่าเขาเลยอ่ะคู่หูเลยอ่ะมือขวาเขาเลยอ่ะลุงเขาไปบังคับมึงมาไหมมึงพูดดิ
อะไรนะครับอาติ
ลุงเขาไปบังคับมึงเข้าแก๊งไหม
ไม่ได้บังคับครับ
อ่า
แต่ว่าเห็นลุงเรียกมาผมก็เลยคิดว่า
เฮ้ย
ผมมีดีผมก็อยากลองดู
มึงแทงเลย
จอร์จ
เออคุยเยอะเสียเวลา
ไป
โอตีโอตี
มึงแทงเลย
ว่าเราอะ
เออ
หมัด
นายก็รู้
นายหมัดไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ของจริง
เอาพวกเลย
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใส
ถุยเนี่ยถุยเนี่ย
หยุดน่ารัก
ถุยเนี่ย
กับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายพอนี่ไงตายครับ
ขับรถมาตั้ง
ไอจิมเบย์อ่ะมันมีตังค์ใช่ไหม
อ่า
แล้วมันอ่ะมันมาถามว่าเฮ้ยอย่างนี้ผมซื้อรถเลยได้ไหมครับ
ซื้อรถที่อะไร
คือมันอ่ะมันมันเหมือนแบบว่าอ่ามันก็อยากทำงานเต็มที่มันก็จะซื้อแท็กแต่ว่ามันอ่ะอยากได้รถประมูลมันก็เลยถามว่า
แท็กยังไงก็ดีที่สุด
อ่าแต่คือมันอ่ะมีตังค์ประมาณสิบห้าล้านบวกแล้วมันอ่ะอยากได้รถประมูลมันก็เลยถามว่าอย่างนี้ผมต้องประมูลด้วยตัวเองหรือว่าต้องนาม JK ครับ
ต้องนามเราเท่านั้นเดี๋ยวกูประมูลให้
อ่าโอเค
แต่ถ้ามันอยู่ในนี้มันไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วมันไม่มีสิทธิ์อะไรที่มันเป็นของตัวเองมึงต้องบอกมันอะ
อ่ะเดี๋ยวบอกมันเลย
ชุบเลย
ใช่
นี่ใครเขาบ้าเหรอเสียงเป็นไรอ่ะเสียงแข็งเหรอ
ยกยกมาได้ผมนะ
ไม่ไม่ผมไม่ได้ครับ
ลุงบอกว่าลุงยกมาได้ผมนะ
ใคร
ไอ้เนี่ยไอ้ส้นตีนเนี่ยไอ้หน้าเฮียเนี่ย
อ๋อได้กูอีกแล้วกูเรียกเยอะชิบหายเลยเฮีย
วันนี้แจ็คจองแนวนะ
ชุบเลยนะไม่ต้องเอาห่อไป
เขี่ยไปนั่น
พูดจะว่าจบคำเลย
ให้จ่ายค่าหมอด้วยไม่ต้องพูดได้อย่างเดียวจ่ายค่าหมอด้วย
ใส่บินได้ป่ะ
ได้ค่ะขออนุญาตใส่บินครับ
ลุงครับ
ครับ
ดูด้วยว่าหลังมันแบกอะไรไว้ไอ้จอร์ดอ่ะ
เอ็กไหมครับผมเอาไปจูนอีกคัน
ดูดูด้วยว่าหลังมันแบกอะไรไว้
ได้ ได้มาเลยหน้าบ้าน
สองสองล้านแปดได้ไหมลุง
ไม่มีกล่องแล้วเอ้ยกูมีกล่องปะวะ
สิ่งที่ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับ
มานานเข้าใจเปล่า
มีปะวะไม่มีแล้วหมดแล้วกล่อง
อืม เดี๋ยวไปเรียกลูกพี่มาล่ะ
อะไรเสียงอะไรใครเสียงแข็งอะตี
ไอ้เขาบ้ามันเสียงแข็งใส่พี่เสียงแข็งใส่พี่
อะไรหัวหน้าโคอีว่าอะไรนะหัวหน้าโคอีว่าอะไร
เป็นไรวะเสียงแข็งไหมอะเสียงแข็งทำไมอะ
แข็งคืออะไรครับไม่ผมบอก
อะไรนะครับอะไรนะครับพูดพูดว่าอะไรนะตะกี้นะไม่ได้ยิน
อ่าไม่ใช่ครับคุยกับตี
เป็นไรเสียงแข็งทำไมถามเนี่ย
มีอะไรครับลุง
เสียงน้อมน้อมนะเสียงน้อมน้อมนะ
ก็อย่างที่บอกอะครับเขาไม่ไปอ่ะก็แค่นั้นแหละ
ไม่เป็นไรครับผมแค่อยากมาดูต่อหน้า
ลุงแล้วนี่เอาไงต่อครับเดี๋ยวลุง
ใคร
เนี่ย
มึงไม่ได้ติดคุก
เนี่ยไอ้หน้าผมเนี่ย
อ๋อก็ยกให้แจ็คไงก็มึงต้องทำงานให้พวกกูใช่ไหมล่ะก็กูบอกแล้วยกกูให้แจ็คดูแลก็คือมึงต้องมาอยู่กับไอ้แจ็ค
อย่าลืมนะตัวเองใส่ชุดอะไรอยู่
อ๋อโอเคครับ เป็นไร
ก็มึงไม่รับ
ไม่เสียงแข็งเหรอไม่สบายเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
พี่แทงพี่แทงผมดีกว่า
อ่าเมื่อวานครับ
ล้อเล่น
สิบหนึ่งพี่ก็ไหวนะ
อาการเป็นอาการเยอะปะ
อัดจมูกครับ
อาการเยอะดีด้วยว่า
ดูแลน้องด้วยนะ
เออเออได้
แล้วเมื่อวานไปไปคุยกับเขาทำไมอ่ะไปไปยืนตรงนั้นทำไมอ่ะ
อะไรนะครับฟังเฉย
ไปยืนมีติดอะไรฟังอ่ะ
เขาเรียกมาผมก็มาฟังเฉย
แล้วมันเฮเรียกเหรอ
อะไรนะครับ
แล้วมันเฮเรียกปะ
ตะโกนหน่อยตะโกนหน่อยเปิดตะโกนหน่อย
เพื่อนเรียกครับเพื่อนเรียก
เพื่อนมึงใช่ไดมอนเฮดปะเมื่อวานอ่ะ
เพื่อนผมมันเพื่อนมันก็อยู่ได้หลายแก๊งไหมครับเพื่อนไม่จำเป็นต้องแก๊งเดียวไหมครับ
ถ้าอยู่ได้หลายแก๊งแล้วมึงอยู่ในนามอะไรอ่ะ
ก็อยู่ในนามแล้วมันเฮดครับ
ตุกติกปะเนี่ยนี่ตุกติกปะเนี่ย
ไม่ไม่ตุกติก
เฮ้ยใช่เปล่า
ทำหน้าที่ไง
เป็ด
พี่
ไปเสียหายไม่เห็นทำตัวมึงเลยวะ
อะไรนะครับ
ทำไมเสียหายไม่เห็นทำตัวมึงเลยอะ
ไม่เหมือนกันครับคนเราอ่ะ
อ้าวแต่มึงก็อยู่ในสถานะเดียวกันปะวะ
อ่าเดียวกันไม่คุณอาแม่อยู่ในแก๊งไง
แล้วมึงอยู่ในแก๊งไดมอนเฮดไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วมึงไปยุ่งอะไรกับสกอตอ่ะ
ไม่ได้ยุ่งผมไปหาเพื่อนเฉยๆครับ
แล้วมึงมาฟังทำไม
ไม่ผมฟังเฉยๆครับ
ฟังแล้วได้อะไรอ่ะ
ไม่ได้อะไรครับ
แล้ว
เก็บไว้เป็นความรู้เฉยๆครับ
ไม่ได้อะไรแล้วมาทำไมอ่ะ
ผมมาฟังเฉยๆครับ
ใครให้มึงมาวะเรียกมาดิ
อะไรนะครับ
ใครเป็นคนให้มึงมา
ใครเป็นคนเรียกให้ผมมา
เออ
ใจครับใจเขาบอกกันนะว่าจะไปบ้านไอ้นี่ผมก็เลยมาด้วยครับ
เอ้ยใครมีไอ้นี่มั่งกูจะนอนกลางเต็นท์ตรงเนี้ยไอ้บังไปซื้อหน่อย
เรียกเรียกมาดิมาหาตัวมาดิ
อะไรนะครับ
ไอ้บังไปซื้อเต็นท์มาดิ
หาตัวมาดิ
เดี๋ยวผมไปซื้อมาให้
เขาบอกกันว่ามาบ้านตะก๊อตผมก็มาครับ
ใครบอก
มาบ้าน
บังไปกับผมก็ได้
JK
ใครบอก
ในทวิตครับ
ทวิตไหน
ทวิตไงครับทวิต
ไม่มีนะทวิตเมื่อวานอะ
มีครับมี SC มาบ้าน JK
มีมีรูปปะมีหลักฐานปะ
อะไรนะครับไม่น่ามีนะครับตอนนี้แต่เมื่อวานก็มันมีเมื่อวานครับ
ยึดบ้านได้ป่ะอย่างงี้ขอยึดบ้านได้ปะ
ยึดบ้านผมบ้านในประเทศอ่ะยึดยึดเลยครับ
ไม่ครับบ้านสกอตอะ
มันไม่เกี่ยวแล้วผมเลยครับบ้านสกอต
ไม่เกี่ยวก็กูก็ยึดได้ดิถ้างั้นอะ เพิ่งมาทำไมอะถ้าไม่ได้ไปในนามสกอตอะ
ผมมาฟังเฉยๆไง
แล้วมีเฮดมาสักคนบ้างเมื่อวานอะก็ไม่ได้มานะ
มีผมมา
อยากมีบ้านอยู่ปะเนี่ยอันนี้คืออยากมีบ้านอยู่กันอยู่ปะ
อะไรนะครับ
สกอตนี่อยากมีบ้านอยู่กันอยู่เปล่าเพื่อนมึงอะ
เพื่อนผมเหรออันนั้นถ้าเขาก็ต้องถามเขาครับเพราะว่าแต่ว่าผมไม่มีบ้านอยู่แล้วไง
แล้วคิดว่าจะมีปัญญาซื้อบ้านเองปะ
ผมเหรอ ก็ถ้าเก็บเงินไปเรื่อยอาจจะมีครับแต่ว่าอาจจะนานหน่อย ต้องใช้เวลาครับ
แต่เราบอกเหตุผลดิว่าทำไมถึงแบบมามาฟังเฉยๆฟังไม่ขึ้นอ่ะมาทำไมแค่นั้นแหละ
มาฟังเฉยๆครับจริงๆผมอยากรู้เรื่องเฉยๆครับว่ามันเป็นไง พอได้รู้ก็ไปแล้วครับ
ได้รู้อะไรไปบ้างอ่ะ
รู้อะไรไปบ้าง ผมฟังไม่จบอ่ะผมมาแค่แป๊บเดียวตอนที่ทักผมก็ออกไปออกไปยืนไกลๆเลย
แต่เอาเห็นมันยืนอยู่แค่ตรงนี้กันเนี่ยแค่ขวามือเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ตอนตอนแรกอะที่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 ทักผมเสร็จปุ๊บผมก็ไปเลยครับออกออยไปยืนตรงไอ้นั่นอ่ะไอ้สีขาวอ่ะ ไม่ได้ยินครับตอนแรกอะได้ยินนิดหน่อย เรื่องอะไรสักอย่างก็จี้ตอนให้อุ้มเอ๋อแค่นั้นครับไอ้ไอ้อุ้มคนหายปุ๊บแล้วก็ จากนั้นพอโดนทักเสร็จว่าไม่ใช่เรื่องของผมผมก็ไปยืนนู่น สีขาว
ลุงเรียกอะไรครับ
เอตรงเนินซ้ายนะครับ
หนึ่ง
เมื่อวานยืนกับใครนะ
มึงกลาง
ยืนกับเอ่
กลางเลย
ผมกลางแล้วอะผมกลาง
เอ่อบ๊อบครับ
ไม่เป็นไร
เรียกบ๊อบมาดิ
มันไม่อยู่ครับตอนนี้เรียกมาแล้วครับ
ไอ้บ๊อบมีเพื่อนปะ
มีเพื่อนไหม
เออเซฮายมึงแทงมันดิเซฮายมึงแทงไอ้เหี้ยนี่ดิแล้วมึงห่อมันดิ
เฮีย
ได้ไหม
นะครับพี่
มึงแทงไอ้เหี้ยนี่แล้วห่อดิ
โอ้ยเฮียแคท สัตว์ โอ้โหเฮียช็อตสำคัญเลยเฮีย
ผมให้ได้เว้ย
มึงเช็คของไอ้ตัวนี้มีอะไรบ้าง แล้วบอกกูด้วย
มี
เฮียแทงว่ะ
แทงแทง
โอ้ยพี่เขาค้างพูดมาแล้วไม่ไหวไม่ตามตามทำงาน
ใจเย็นพอพอพอทีเดียวแล้ว
เป็ดเป็ดเอ้ยเป็ดใจเย็นเป็ดเป็ด
ทีโทษทีเขาเรียก
เก็บของไว้ก่อน
ป้อมปราการหลัง
ไอ้เหี้ยมึงเก็บกดจากภาพจีเหรอไอ้สัตว์
พี่ก็เขาเขาเอาออกมาแล้วพี่บอกผมทำเขาไม่ออก
ถูกแล้วครับ
ไฮเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
นะโอเคป่ะ ถ้ามันเข้าตู้ไปรอบนึง
ไม่คิดคดทรยศ
แล้วมึงไปรับมันที่ที่มันออกตู้อะ
แค่จริง
พี่โอเคป่ะ นี่คืองานวันนี้ของมึงไว้ไฮ โอเคป่ะ
กูต้องตีไหมเนี่ย สรุปกูต้องตีไหมเนี่ย
เลยทำผมเลยทำตามหน้าที่ทำไมครับ สุดท้ายก็เหมือนเดิมอยู่ดีครับแค่ทำตามหน้าที่ไป
ถามจริงเกาหลังเหรอไอ้เหี้ยเกินไปเกรงใจพูดเลยเกรงใจความนิดนึง มันมึงสาม
เที่ยที่อะ ผมเดินไปในดำดาวเรียกซิตี้ไฟออได้แต่ว่าจะไม่ได้คิด
ที่นี่มันอันตรายฝากพวกคนไม่จริงเพราะว่าพวกกูแม่ง never cry never go again
ไอ้น้องมึงผิดอ่ะมึงก็ต้องทำมาวะไอ้เหี้ยคนผิดอ่ะมึงคิดเหี้ยเนี่ยโง่ปะเนี่ย
อันนี้ผมอยากรู้ว่าไอ้ตรงไหนที่มันผิดครับ
มึงไม่มีสิทธิ์มาฟังไง
เออมึงไม่เกี่ยวอะไรกับเขาตรงนั้นอ่ะ
บ้านมึงออกมา
เออมึงก็คิดเอาเหอะแค่มึงพูดเอาแต่ได้อ่ะกูไม่อยากฟังมึงว่ะจริงอ่ะ แค่นี้มึงยังไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่ไม่อันนี้ผมเข้าใจครับ ผมเข้าใจครับเข้าใจผิดก็คือผิด
อยู่ในน้ำไดมอนด์เฮดอ่ะ อ่ะแล้วถามทำไมเมื่อกี้ว่าผมผิดอะไร
แต่ผมถามเฉยๆไง
ผมผมเข้าใจแล้วผมผิดก็คือผิด
ถ้าว่าว่าผมผิดผมก็ผิด แต่ผม
มีห่อป่ะไฮไฮมีห่อใช่ไหมครับ
ขอบคุณพิงเอ็กด้วยนะครับ
ไฮห่อไปเป่าเบอร์อะไรครับ
หนึ่งศูนย์สามศูนย์ครับ
อ่ะ
ไอ้บ๊อบมันจะใช้อุ้มแต่ตอนนี้ไม่ได้อุ้มละ
พร้อมแล้วไฮเริ่มได้เลยนะ
เหี้ยแจ็คแม่งโรคจิตจัดไอ้สัตว์ เหี้ย
เฮ้ยมึงทำอะไรคิดดีๆไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ผมจะแทงอาผมจะแทงอาครับ
อ่าเหี้ย
เป็ดจัดการเลยเป็ด
เลยเหรอ
จะไปหายขึ้นมาดิมึงจะไปหายขึ้นมาดิ
ลบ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 
ไอ้จะให้
อย่าเดินผ่านอย่าเดินผ่าน
ไอ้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 อะไรนะไอ้คอบบ้า
โน่เลยครับพี่
แล้วไอ้คอบบ้าก็เลยแทงไอ้ไฮ
ดีครับ
ไอ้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 เป็ดมึงจะบ้านี่คือคำสั่ง
แต่ไฮอ่ะยังไม่แทงไอ้คอบบ้าเลยนะไม่รู้เหมือนกันว่ามันแทงทำไม
ลุงผมโทรบอกน้องสาวผมแล้ว
เออมึงดูเรื่องตรงนี้ก่อนดิ
แทงแจ็คมัน
เอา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 
รีเบิร์ที
ไปไฮทำงานเลย
ว่าเขาบ้ามันคิดว่าไอ้ไฮโดนล้างสมองไปแล้ว หรือไงอย่างงี้หรอ
ไปเว้ยหน้าที่มึงอ่ะมันก็พูดอยู่ เป้าหมายมันคือกูเว้ยเมื่อกี้มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอวะไอ้โง่
เจอแต่ตะเกียบวิ่งเข้ามาแท็กไอ้
มึงคิดว่ากูแบบเป็นเด็กปัญญาอ่อนเหรอวะ
แต่ตะเกียบวิ่งเข้ามา
มึงจำไว้นะเว้ย มึงจะเก่งกับใครก็ได้อะแต่มึงไม่ได้เก่งกับคนที่อยู่ที่นี่มาก่อนไอ้สัตว์ เจียมตัวซะบ้างไอ้เหี้ย ห่อเลย ห่อทันห่อทันห่อเลย
เร็วๆสองนาที
มีไหมเนี่ยกูห่อเองไอ้เหี้ย ช้าไอ้เหี้ยพวกนี้ช้าไม่ได้ได้เปล่า
ไฮเดี๋ยวมึงห่อรอบสองนะถ้างั้นอ่ะมึงทำพลาดแล้วนะไฮรอบหนึ่งอ่ะ ไม่งั้นมึง ถ้ามึงรอบสองมึงยังพลาดอยู่มึงอยู่กูอีกหกเดือนนะเว้ยไฮ
โอ้โห เหี้ย
มึงไม่พลาดหรอก
มาช่วยกันดิ
ไอ้สัตว์
เราต้องช่วยไหมแจ็คหรือไงให้ทำเองเลยเหรอ เฟสเดียวเองนะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
อีกสองคน
เหี้ยป่าเถื่อนสัตว์อ่ะ
ไม่ไหวปะ
หรือว่ามึงกล้ามากนะไอ้เหี้ยเนี่ย ในสุดก็เผยท่าแท้ออกมาแล้ว
แจ๋วจริง
ทำอะไรไม่คิดอ่ะไอ้เหี้ย เอ้ยแต่มันคิดแล้วล่ะคิดแล้วล่ะมันเลยทำ
มึงจำไว้ไฮถ้ามึงทำตัวกูดี กูก็จะใจดีกับมึงเว้ยแต่ถ้ามึงเฮี้ยใส่กูเมื่อไหร่กูก็จะเฮี้ยใส่มึง
ใช่พี่ พี่เต๋อถ้าถ้าถ้าผมทำตัวดีพี่พี่ใจดีผมไหม
ไอเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดา
เอาจริงๆนะเว้ยกับทุกคนนะเว้ยแบบเรื่องแบบเนี้ยไอ้เหี้ยบอลก็โดนมาก่อนเว้ย เหี้ยอะไรแบบเนี้ย
รออะไรอ่ะหนักกว่านี้อ่ะ
คนคนแม่งไม่คิดจะปรับตัวนะมึงอยู่ร่วมใครกับใครไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโง่
ไอ้ที่นี่วอนโดนกระทืบมึงไม่ได้ดูเขาทำเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ย
ตำรวจมาเอาศพเข้าบ้านดิ
มึงขอพูดไหมฮะมึงจะได้ด่าไปด้วยไง
ตำรวจตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ตำรวจยี่สิบเอ็ดคนวอได้อยู่ถ้าพวกกูไม่ไหวอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ตบเหลือนะผมไม่เห็นศพ
เสียศรัทธากับมึงแล้วเนี่ย
หลายปีแล้วครับ
มันทำไมนอนในเต็นท์
ไปเข้าไปในบ้าน ไปเปิดประตูให้ไฮดิ ตำรวจแค่นี้ไหวอยู่แล้ว
สองคนเองเฮ้ยไอ้พวกหน้าใหม่เตรียมแสดงฝีมือแล้วพวกมึงอ่ะ